สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ แกงผักขี้เหล็กใส่หนังงัวว่าซ่านพี่น้องจ๋าแกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนต์โคแซ่บๆพี่น้องจ๋าแล้วก็มีน้ำพริกปลาทูผักก็มีอ่าผักชีล้อมแล้วก็บักเขือพี่น้องจ๋ากะหล่ำมามามาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกันแซ่บๆเบิ่งติล่ะยายนางใส่หนังหลายหลายพี่น้องจ๋าและที่สำคัญก็คือใส่บักพริกดอนำเนาะ บ่เคยพลาดพี่น้องเอ้ยเบิ่งพู้น เป็นตาแซ่บมามาจ้ะพี่น้องจ๋ายายนางซิมแล้วโอ้ยแซ่บหลาย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อจ้ามาเด้อจ้า จ้ำป่นก่อนเนาะพี่น้องจ๋า อืม อืม กรุบๆดีขนาดพี่น้องจ๋าป่นก็แซ่บแซ่บอืม อืม เข้ากันดีคักหลายพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้องบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะจ้ะ อืม แซ่บทั้งสองอย่างเลยพี่น้องจ๋า นี่คือสิเป็นผักอีตู่เนาะจ้ะ อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย อืม มีแตงกวานำเด้อพี่น้องจ๋า บอกบ่รู้ว่าบางหัน อืม คุยปน อืม เข้ากันดีขนาดพี่น้องเอ้ย อืม ป่นก็แซ่บบักอย่างคัก หนังก็ใส่บักอย่างหลายพี่น้องจ๋า อืม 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 แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง มันขมอำลำกำลังดีพี่น้องจ๋า อืม พี่น้องได้ข้าวแลงข้าวงายอิหยังกินน้อพี่น้องจ๋า อืม ลูกโดดหลายคัก เที่ยวนี้แกงแซ่บอีหลีพี่น้องจ๋า หนังหมูล้วนๆเลยจ้ะ อืม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย โอ้ยกินลูกโดดเข้าไปพี่น้องจ้า เผ็ดบักอย่างคัก ทั้งเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ คุยบ่สะใจ <laughs> แซ่บหลายจ้ะพี่น้องจ้า นึกว่าตัวเองหิวก็บ่รู้ <laughs> ลูกโดดบ่เอาเด้อเผ็ดล่ะ อืม สำหรับคลิปนี้พาพ่อแม่พี่น้องกินแกงผักขี้เหล็กใส่หนังวัวแล้วก็มีอ่าน้ำพริกปลาทูนำยายนางก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง ร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆให้ยายนางแหน่เด้อจ้ะเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ